เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รถยนต์ไฟฟ้า Hyundai Ioniq 5 2022 ชาร์จโคตรเร็ว 18 นาทีเต็ม สวัสดีครับเพื่อนๆ Hyundai Ioniq 5 2022 ใหม่ SUV ขุมพลังไฟฟ้าขนาด midsize เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ชูจุดเด่นด้วยดีไซน์เรโทรร่วมสมัย สามารถขับได้ไกลถึง 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จในแต่ละครั้ง Ioniq เป็นแบรนด์ในเครือ Hyundai สำหรับทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า BEV โดยเฉพาะ ซึ่ง Ioniq 5 ถือเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ทำตลาดภายใต้แบรนด์ดังกล่าว โดยพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม Electric Global Modular Platform เน้นย้ำจุดขายด้วยขนาดความยาวฐานล้ออยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตร และเทคโนโลยีการชาร์จแบตเตอรี่แบบ Ultra Fast ที่รองรับแรงดันไฟฟ้าสูงสุด 400 โวลต์ และ 800 โวลต์ สำหรับรายละเอียดด้านหน้าของ Ioniq 5 ถูกออกแบบให้เป็นรูปทรงตัว V รับกับไฟ Daytime Running Light รูปตัว U แบบ 4 ดวง พร้อมด้วยฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านอากาศให้มากที่สุด ขณะที่ด้านข้างติดตั้งมือเปิดประตูภายนอกแบบเรียบไปกับตัวถัง และให้ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง 20 นิ้ว ที่ออกแบบมาในสไตล์ Parametric Pixel ในส่วนของภายในห้องโดยสาร ถูกออกแบบในแนวคิด Living Space ให้ความอบอุ่นราวกับอยู่ในบ้าน โดยคอนโซลกลางสามารถเลื่อนหน้าหลังได้สูงถึง 140 มิลลิเมตร พร้อมด้วยเบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้า ที่ออกแบบให้มีพนักพิงบางลงถึง 30% เพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง โดย Hyundai ได้เลือกใช้วัสดุห้องโดยสารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ขวดพลาสติกรีไซเคิล ใยสังเคราะห์จากพลาสติก และสีตัวถังที่มีพืชเป็นส่วนประกอบเป็นต้น นอกจากนี้ Ioniq 5 ยังถูกติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้ว และมาตรวัดแบบดิจิตอลขนาด 12 นิ้ว พร้อมด้วยระบบ AR HUD ที่สามารถเปลี่ยนกระจกบังลมหน้า ให้กลายเป็นหน้าจอเสมือนจริงได้ อีกทั้งยังมีระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ และระบบความปลอดภัยขั้นสูง Ioniq 5 สามารถเลือกแบตเตอรี่ได้ทั้งขนาด 58 กิโลวัตต์อาวและ 72.6 กิโลวัตต์อาวพร้อมแบตเตอรี่ไฟฟ้าแบบเดี่ยวสำหรับการขับเคลื่อนล้อหลัง หรือมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่สำหรับการขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อ โดยในรุ่นท็อปสุดที่มีมาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD มีกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ 301 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 605 นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน 5.2 วินาทีเท่านั้น ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 72.6 กิโลวัตต์อาวจะมีระยะทางขับเคลื่อนสูงสุดจะอยู่ที่ 470 ถึง 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จในแต่ละครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP รวมไปถึงรองรับการชาร์จด่วนแบบ 350 กิโลวัตต์ ที่ใช้เวลาการชาร์จจาก 0 ถึง 80% ใน 18 นาที Hyundai Ioniq 5 2022 ใหม่ จะเริ่มวางจำหน่ายในตลาดโลกในช่วงครึ่งแรกของปี 2021 นี้ สำหรับเพื่อนๆแล้วคิดว่ารถยนต์รุ่นนี้น่าซื้อน่าใช้หรือไม่เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ